โอ้ย
อะไรนะนะ
ขาดว่ะ
สั่งใหม่ดิสั่งใหม่ดิ อะไรนะอะไร
โอ้ยหายอ่ะ
เตี๋ยวเหรอ สั่งก๋วยเตี๋ยว
แม่ว่า
เย็นตาโฟสอง
ต่อแล้วก็เดาเรา
เกาเหลาหนึ่ง
อ่าเอาเราแล้วก็เดาเราแล้วก็
เย็นตาโฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อ
เส้นอะไร
ออกไป
แล้วอะไรกันอะไรอะไรอะไรควายควายอะไรกัน
ไป ตับตกไปตับตกตับตกวายอร่อยตับตกวายตับตับตกวายไงนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวให้ดีด่ากูอีกสัตว์ใครกูด่าใครควายเอาดี
วายอ่ะวายอ่ะตับโต๊ะมาจากอะไรอ่ะวายอ่ะวายตับตับโต๊ะ
อ๋อ
อร่อยหอมมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เอ
เออ
อ
ไป
เส้นอะไรเส้นอะไรเอาเส้นอะไร
อ่ะ
เอาเส้นอะไร
ยาวอะไรอ่ะ
เส้นยาวๆเอายาวมากไหมเอากี่กิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ เออ
เอายาวกิโลเหรอเส้นอะ แล้วมันจะเคี้ยวขาดไหมน่ะ
มา อ่ะ มันทำไมทำไม
เออมันไม่กินส้มตำมันกินไอ้เตี๋ยวควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเรา
เออ
เขาก็
โฟเย็นโฟ
วายเขาจับโต๊ะ
มึงด่าใครอีกอะไอ้ควายอะไรของมึงวะเนื้อเปื่อย
เออจับเลยเออน่ะ จับเลยเออน่ะอร่อยอ๋ออออร่อยไปบอกแล้วไป
เออ จะเอาเส้นอะไรอะเส้นเล็กเหรอ เส้นเล็กหมดเลยเหรอ
เออ
แล้วเอาเกาเหลาดิเส้นอะไรเกาเหลาเส้นอะไร
เราเรา
เอาเส้นอะไรเกาเหลาอะ
เราเราเอาไปเลย
เออเกาเหลาไม่มีเส้น
เออ
เออโอเค
ไอ้จะแพ้
หมดเลยไม่